สวัสดีค่ะ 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 สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้นะคะธัญก็จะมาพูดในเรื่องของ เปลี่ยนตัวเองยังไงให้กลายเป็นผู้หญิงที่สวยรวยเก่งได้ทันที ตอนนี้เนี่ยเราเหลืออีกแค่ 4 เดือนสุดท้ายของปีนี้แล้ว ต้นปีเนี่ยหลายคนเลย เชื่อว่าเฮ้ยปีนี้ฉันจะต้องกลายเป็นผู้หญิงที่เปลี่ยนแปลงชีวิตได้ ฉันจะต้องมั่งคั่งร่ำรวยสำเร็จได้ แต่ตอนนี้ผ่านมากี่เดือนแล้ววะ ผ่านมาคือแบบว่าเหลืออีกแค่ 4 เดือนเท่านั้นก็คือหมดปีนี้แล้ว ชีวิตตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ เหลืออีก 4 เดือนสุดท้ายจะทันไหม คำตอบเลยค่ะ อยากบอกแบบสุดหัวใจทันค่ะ ถ้าคุณฟังไลฟ์นี้ ลองนำเคล็ดลับนี้ไปปรับดูเนาะ ทำไมทันถึงออกมาพูดเรื่องนี้ เพราะว่าทันเป็นผู้หญิงคนหนึ่งค่ะ ที่ทำธุรกิจมา 10 ปี เจ๊งธุรกิจมา 10 อย่าง แฟนที่คบกันมา 12 ปี เสียชีวิตจากอุบัติเหตุ บ้านรถทรัพย์สินธุรกิจทุกอย่างถูกยึดหมด แบบไม่เหลืออะไร ชีวิตยิ่งกว่าติดลบ แต่มีวันนี้ได้ แต่มีวันนี้ได้ เพราะจุดจุดจุด เดี๋ยวจะมาขยายให้ฟัง จะมาบอกให้ฟังจากผู้หญิงที่แบบพลังงานตกมาก ในวันที่มีภาพชัดเสียงชัดพิมพ์หนึ่งบอกทันนิดนึงเนาะ พิมพ์หนึ่งบอกทันนิดนึงนะคะ ใครเข้ามาแล้วกล่าวทักทายสวัสดีกันนิดนึง ภาพชัดเสียงชัดไหมคะ อือหือ ได้ไหมเอ่ย
ที่หนูดูมันไม่ชัด
ได้ไหมคะ รู้สึกว่าสัญญาณมีปัญหาปะ
ภาพสะดุด
สะดุด หนูลองออกใหม่ไหมคะ ภาพสะดุดครับ ภาพสะดุดเนาะ เดี๋ยวลองออกใหม่ก่อนดีกว่า ภาพสะดุด เดี๋ยว เจอกันใหม่ เดี๋ยวเจอกันใหม่ เดี๋ยวลองเข้ามาใหม่นะคะ เดี๋ยวลองเข้ามาใหม่ เดี๋ยวลองเข้า